YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า เจ็ดหมื่น คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ แอท ดัก พี เอ็ม เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ แปด ตุลาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรงในช่วงดึกที่ผ่านมา ซึ่งข่าวนี้มันก็มีกลิ่นตุๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ และผมเองก็เล่นข่าวนี้ไปบ้างแล้วในคลิปเมื่อวานด้วยโดยเป็นเรื่องราวของโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าตัวสำรองของทีมครับ ที่ล่าสุดทางคริสวีเลอร์สายข่าวแมนยูไนเต็ดของเดลี่เมลได้ร่วมยืนยันมาว่า ตัวของเซิร์กซี่นะเริ่มจะหมดความอดทนกับการต้องนั่งเป็นตัวสำรองอดทนในแผนงานของรูเบนอาโมริมแล้วครับดังนั้นการพยายามขอย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่าตัวเขาต้องการจะติดทีมชาติฮอลแลนด์ไปเล่นฟุตบอลโลกช่วงกลางปีหน้าด้วยที่ตอนนี้ครับก็เริ่มจะมีหลายๆสโมสรทั้งในอังกฤษและก็อิตาลีติดต่อทาบทามนักเตะเข้ามาบ้างแล้ว ซึ่งความตั้งใจของแมนยูไนเต็ดเรานะครับอาจจะเป็นแค่การปล่อยยืมตัวก่อนเท่านั้น เพราะว่าสโมสรก็ยังมองว่าเซิร์กซี่ยังเป็นหนึ่งในแผนการระยะยาวของสโมสรครับ และการได้กลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปในปีหน้าก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสลงสนามของกลุ่มนักเตะตัวสำรองหลายๆคนในทีม และก็รวมถึงตัวเซิร์กซี่ด้วยนั่นเอง มาต่อกันที่อีกรายงานของคริสวีเลอร์นะครับกับรายงานความเคลื่อนไหวกับข่าวที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผุดโปรเจกต์ที่จะไปเล่นเกมอุ่นเครื่องยังตะวันออกกลางที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในช่วงโปรแกรมพักเบรกช่วงหนีหนาวราวๆช่วงเดือนมกราคม ซึ่งก็เคยเป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่งครับทั้งนี้ล่าสุดนะครับทางคริสวีเลอร์ได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดเข้ามาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาวิธีเติมเต็มช่วงเวลาว่างในปฏิทินการแข่งขัน และก็อุดช่องโหว่ทางการเงินของสโมสร ด้วยการจัดเกมอุ่นเครื่องช่วงกลางซีซั่นครับ หรือนั่นคือช่วงพักเบรกหนีหนาว ซึ่งหนึ่งในตัวเลือกที่อยู่ระหว่างการพิจารณาก็คือการเดินทางไปยังซาอุดิอาระเบีย ที่อาจทำเงินได้ราวๆ สิบ ล้านปอนด์และอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็คือสโมสรอาจจะจัดทริปเยี่ยมราชวงศ์ซาอุดิอาระเบีย หรือว่าสำนักงานบันเทิงแห่งชาติ หรือว่า จี อี เอ เพื่อจัดแคมป์ฝึกซ้อมในสภาพอากาศอบอุ่นที่กรุงริยาดและก็เล่นเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัด ซึ่งก็มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะได้พบกับทีมอัลนาเซอร์สโมสรดังของซาอุที่มีคริสเตียโนโรนัลโดค้าแข้งอยู่ โดยคาดว่าเกมนี้ครับจะสร้างรายได้ให้กับสโมสรอีกประมาณ ห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน มากันที่อัปเดตสถานการณ์ของคอบบี้เมนูครับ ที่ข่าวการย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมของเจ้าตัวก็ยังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ครับล่าสุดตามรายงานของทาง Sky Sports สื่อใหญ่ของอังกฤษครับได้อัปเดตเข้ามาว่า นาโปลีกลายเป็นทีมเต็งในการคว้าตัวคอบบี้เมนูไปร่วมทีมมากที่สุดณเวลานี้ครับอยู่ที่อันโตนิโอคอนเต้กุนซือของพวกเขานะมองว่าตัวของเมนูนั้นจะเป็นการเสริมทีมที่สมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขาด้วยและการย้ายไปเล่นยังเซเรียอากับนาโปลีก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของคอบบี้เมนูโดยเฉพาะการได้เล่นร่วมกับทั้งเควินเดบรอยและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่อดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างไรก็ตามนะครับตามรายงานน่ะก็ยังมีอีกหลายสโมสรที่ก็จับตาสถานการณ์ของคอบบี้เมนูอย่างใกล้ชิดอยู่เช่นกันไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่าและก็นิวคาสเซิลสองทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกที่ก็พร้อมจะมอบโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอให้กับเขาและในขณะเดียวกันครับบรรดายักษ์ใหญ่ในลาลิกาสเปนทั้งเรอัลมาดริดและก็แอตเลติโกมาดริดก็ให้ความสนใจนักเตะอยู่เช่นกัน ซึ่งหากจะพูดกันตามตรงนะครับด้วยสถานการณ์และก็ระบบการเล่นของทีมณตอนนี้โอกาสลงสนามของคอบบี้เมนูมันก็น้อยจริงๆเลยครับและก็ต้องดูว่าทางออกสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไงครับเมื่อตัวของคอบบี้เมนูต้องเข้าไปพูดคุยกับทั้งรูเบนอาโมริมและก็สโมสรซึ่งอาจจะเกิดขึ้นก่อนที่ตลาดมกราคมจะเปิดทำการนั่นเองครับ มากันที่สถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกหนึ่งกองหลังตัวเก่าของทีมครับที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้แล้วโดยที่ผ่านมานะครับก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวออกมาอยู่บ้างแต่ทว่าก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากนักทั้งนี้ล่าสุดนะครับทางอเล็กซ์คลุกนักข่าวจาก Talksport ได้อัปเดตเข้ามาว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์มีความต้องการที่ชัดเจนมากๆว่าเขาต้องการจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับแต่ทว่าประเด็นที่สำคัญก็คือแม็กไกวร์เนี่ยก็ต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาเป็นอย่างมากซึ่งก็เป็นไปตามอายุและก็โอกาสลงสนามของแม็กไกวร์ที่จะถูกลดบทบาทลงและนั่นก็เป็นไปไม่ได้เลยที่สโมสรจะให้ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่ากันกับสัญญาฉบับปัจจุบันและกับตัวเลขที่เหมาะสมนะครับอาจจะเป็นตัวเลขราวๆ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็จะมีส่วนต่างที่ค่อนข้างมากเลยครับหากว่าเขาได้รับข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบียที่อาจจะได้ค่าเหนื่อยเกิน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หากว่าเขาเลือกจะย้ายไปที่นั่นครับ มาต่อกันที่ความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทีมครับโดยริโอเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ออกมากล่าวชื่นชมผลงานของเซเนอร์ลัมเมนส์กับการลงประเดิมสนามเดบิวต์เกมแรกของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เจ้าตัวเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจและก็ได้รับคำชมอยู่พอสมควรซึ่งริโอครับก็มองว่าลัมเมนส์น่ะเป็นผู้รักษาประตูที่มีความมั่นคงและก็สร้างความมั่นใจกับแนวรับและก็ทั้งทีมได้ดีมากหลังจากที่สโมสรเคยมีปัญหาในตำแหน่งผู้รักษาประตูมาตลอดในช่วง สองถึงสาม ปีหลังสุดโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้พูดถึงเซเนอร์ลัมเมนส์ว่า ผมคิดว่าผลงานของเขาทำให้แนวรับมีความมั่นใจขึ้นมากและความมั่นใจนั้นก็แผ่ไปยังทั่วทั้งทีมด้วยคุณต้องเข้าใจว่าไม่ว่าคุณจะชอบผู้รักษาประตูคนก่อนๆหรือไม่ก็ตามถ้าทุกเกมที่ผ่านมาเรามักจะออกมาจากสนามพร้อมกับคำถามหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างที่ถูกพูดถึงในรายการของเราหรือว่ารายการอื่นมากมายอยู่ตลอดนั่นคือต้องมีความผิดพลาดจากผู้รักษาประตูให้เห็นหากว่าในรายการของเรายังพูดถึงเรื่องนั้นลองคิดดูสิว่าในห้องแต่งตัวนักเตะจะคิดยังไงเกี่ยวกับผู้รักษาประตูของตัวเอง ดังนั้นเวลาผู้รักษาประตูออกมาตัดบอลกลางอากาศในกรอบเขตโทษ โดยเฉพาะตอนเจอกับทีมใหญ่ๆ ที่เล่นกันอย่างดุดัน แล้วเขาจับบอลไว้ได้ ความรู้สึกตอนที่คุณมองเขาลุกขึ้นมาแล้วก็คิดว่า นี่แหละนายคือประตูของเรา มันคือความมั่นใจอย่างแท้จริง ผมคิดว่าทีมไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีความผิดพลาดมากมาย มีการตัดสินใจที่น่าสงสัยหลายครั้งในตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่ตอนนี้กับเซเนอร์ลัมเมนส์เขาดูมีความมั่นคงมากๆ และเขาก็ดูเหมือนกับที่ติโบกูตัวเคยพูดไว้เป็นข้อความเสียงที่บอกกับเราว่าลัมเมนส์เป็นประตูที่ดีคนหนึ่งจริงๆหลังจากนั้นครับริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้พูดถึงเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลในเกมต่อไปที่จะกลับมาแข่งหลังพักเบรกทีมชาติ ด้วยที่ริโอเนี่ยครับก็ต้องการจะเห็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง และก็รับมือกับแรงกดดันจากบรรยากาศในเกมกับลิเวอร์พูลให้ได้ พร้อมกันนี้ครับริโอก็ยอมรับว่าการบุกไปเสมอที่แอนฟิลด์ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแล้ว ซึ่งกับเรื่องนี้ครับริโอเฟอร์ดินานด์ได้ให้ความเห็นต่อว่า ผมอยากเห็นนักเตะของเราก่อนเลยว่าพวกเขาเนี่ยเข้าถึงเกมนี้ด้วยทัศนคติที่ถูกต้องหรือไม่ และสิ่งที่น่าสนใจคือเราจะได้เห็นว่าพวกเขารับมือกับบรรยากาศแบบนั้นได้อย่างไรกันบ้างด้วย เพราะอย่างที่ผมได้พูดไปแล้วว่าทุกครั้งที่มีความรู้สึกด้านลบ หรือว่าเกมเปลี่ยนโมเมนตัม มันมักจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับเราทั้งในซีซั่นนี้และก็ซีซั่นก่อน ผมเองก็หวังว่าหลังจากผลการแข่งขันเกมล่าสุดที่เราคว้าชัยชนะมาได้ ถึงแม้มันอาจจะคาดหวังมากไปหน่อยนะเราน่ะอยากจะเห็นพัฒนาการในจุดนั้นบ้าง เพราะว่าในเกมนี้จะมีช่วงที่เราต้องเจอกับแรงกดดันหนักแน่ๆ การบุกไปเยือนแอนฟิลด์แล้วก็ได้ผลเสมอ ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเราแล้ว เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือแชมป์จากซีซั่นก่อน และถึงแม้ตอนนี้พวกเขาจะฟอร์มตกก็จริง แต่ผมก็ไม่คิดว่าเราจะอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่าพวกเขาสักเท่าไหร่และผมเองก็แค่คิดว่าจากประสบการณ์ของพวกเขาและความสำคัญของเกมนี้สำหรับทั้งสองเมือง รวมถึงบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์จะสร้างขึ้น มันจะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับพวกเขาเลย ที่จะทุ่มเททุกอย่างที่มีลงไปในสนามสำหรับเกมวันนั้น และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ